สุดพี่น้องคะแอนอรดีค่ะ ออกมาเว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรแบบนี้ค่ะสาวคำพ้อย
ค่ะ
หลังจากที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ออกปล่อยซิงเกิลล่าสุดของเล่าออกไปค่ะ แล้วก็มีศิลปินอย่างซอแอนอรดี ออกมาเว้าถึงน้องอ๊ะอายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำสิ่งนี้ด้วย
นั่นน่ะสิพี่น้องคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนาะ
ค่ะ
สำหรับป้าแอนเหรอที่น้องได้พูดถึงเนาะ
ค่ะเรียกเป็นป้าแอนค่ะ
พี่น้องคะแต่ก่อนเสียเบาในเรื่องนั้นขอมาอัปเดตก่อนเนาะ
ค่ะ
อัปเดตในเรื่องราวของตอนนี้ยอดวิวไปถึงไหนแล้ว
ไปฮอดไสสาวคำพ้อยเมื่อคืนข่อยนอนนั่นก็ได้หลายแล้วเด้ตอนนอนนั่น
ค่ะ เพราะว่ายอดวิวมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตอนนี้น่ะจะเข้า500,000แล้ว
โอ้โหพี่น้องคะ
ถือว่า
เป็นจังใดแน่
ถือว่ามาเร็วมากๆ
เร็วละเนาะ
แม่นค่ะ แล้วตอนนี้คือยังติดหนึ่งในมาแรงอยู่นะ
2 วันนี้นะเมื่อวานก็ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เมื่อวานก็ติดวันนี้ก็ยังติดเหมือนเดิม
พี่น้อง
ใช่พี่น้องคะ
ติดหนึ่ง
แต่ว่าแฟนคลับก็ลุ้นกันว่าจะถึงล้านไหม
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้500,000ประมาณอีก
400,000กว่า
400,000 4-500,000ตอนนี้ค่ะพี่น้องแต่ก็
อีก
พี่น้องคะแบบแฟนคลับเนาะก็ต้องแบบซอยกันพี่น้องคะแต่ก็เชื่อว่าถ้าเพิ่นซอยกันหลายคนน่าจะ
ค่ะ ยายสิเชื่อมั่นว่าแม่ๆคนที่ฮักแพงอีหล่าแฟนคลับ
ได้
FC คนที่ชื่นชมหรือคนที่สนับสนุนน้องอาอายสกุณาพรมีหลายสาวคำพ้อย
แม่
ซอยกันค่ะพี่น้องคะซอยกันปั่นวิวแม่ๆผู้ใดบ่คันเข้าใจการปั่นวิวกะเดี๋ยวสาวสิให้สาวคำพ้อยบอกสู่ฟัง
ค่ะ
ถ้าคนใดที่เข้าใจแล้วกะแชร์ไปตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะซอยกันดันมื้อนี้ค่ะเข้าต้องทะลุ1 ล้านวิวให้ได้สาวคำพ้อย
แม่น
ค่ะ
ได้ยินว่า
แล้ว ว่า
การอันเบิงยาย
เออเอาบอกให้พี่น้องเขาฟังแหน่
ก็คือแบบว่าเพิ่นบอกว่าให้ดูน่ะ โฆษณา
อืม
อย่ากดเลื่อนข้าม
ค่ะ
ให้พี่น้องน่ะ ก็คือฟังไปเลยให้มันแบบว่าให้มันสิ้นสุดไปเองอะนะไม่ต้องกดข้ามโฆษณา
ค่ะ
แล้วทีนี้น่ะ การฟังนะคะอย่ากอพี่น้องคะเขาเอิ้นว่าอย่า
อย่าลี่
อย่ารีบไป
ค่ะ
ฟังจนเบิด
คือฟังจนโฆษณากับบ่ข้าม
แม่น
ฟังตั้งแต่แรกจนจบบ่ต้องข้ามโฆษณาค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ดูประมาณ2-3 ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ออกไปหาดูคลิปอื่น
ค่ะ
ไปดูคลิปอื่นเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิปอายสุนพร
ค่ะคือบ่
เนี่ย
บางคนก็สิเข้าใจว่าอยากให้หลานได้หลายๆก็สิฟังอยู่จังซั่นเบิดมือเบิดเว้นคือบ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะคือต้องฟังจบหนึ่งครั้งแล้วก็จบอีกเที่ยที่สอง
แม่ อืม
ออกก่อนก็ได้หรือเที่ยที่สามค่ะอย่างหลายก็คือต่อเนื่องกันบ่เกิน3ครั้งนะคะ
ไปหาเบิ่งอันอื่น
พี่น้องแล้วก็ออกไปเบิ่งอย่างอื่น แล้วก็กลับเข้ามาเปิดฟังใหม่
อย่างเลยค่ะ
อันนี้คือการแชร์หรือว่าการสนับสนุนให้น้องอาอายสกุณาพรได้ยอดวิวทะลุ1 ล้านวิวเร็วๆเนาะสาวคำพ้อย
ค่ะ
มาลุ้นซ้อแอน อรดี
อ๋อ
เขาพูดว่ายังไง ทำอะไรให้น้อง
พี่น้องคะ เพราะว่าหมู่บ้านเนาะ หลังจากที่ปล่อยเพลงแล้ว อ๊ะอาย สกุณาพรก็ไปแชร์เพลงของตัวเองลงในเฟซบุ๊กตัวเองเลยนะ
ค่ะ
เป็นเฟซอ๊ะอาย สกุณาพร เป็นเฟซที่น้องเล่นทุกๆวันนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วทีนี้นะคะ ซ้อแอน อรดี พี่น้องคะ ออกมาแชร์พร้อมกับคอมเมนต์แบบนี้บอกว่า แวะมาแชร์เพลงให้หลานสาวคนเก่งค่ะ ม่วนหลายนาคีน้อย นี่ค่ะพี่น้องคะ เป็นเฟซซ้อแอน เป็นเฟซส่วนตัวของซ้อเลย
ซึ่งน้องอ๊ะอายเรียกว่าเป็นป้าแอนค่ะพี่น้อง
ใช่ แล้วที่สำคัญบอสนกบอกว่าขอบคุณนะครับ อ๊ะอาย สกุณาพรก็ว่าขอบคุณนะคะ พี่น้อง และประเด็นสำคัญอยู่ที่แฟนคลับทางบ้านฮัก AB แฟนคลับทางซ้อแอน ทางแบบบอสบอยน่ะ พากันมาเบิ่งซอยอีหล่า พากันมาว่า โอ้ยเนี่ย หลานสาวทำไมเสียงดีจัง
ค่ะ
จากลางคนเพิ่นบ่เคยเห็นน่ะนะพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ก็มาจากทางบ้านฮักของป้าแอน ลุงบอยเพิ่น เขามาซอยกันสนับสนุน ซอยกันขึ้นอีกพี่น้องคะ นี่คือความน่ารักของป้าแอนที่เพิ่นฮัก ที่เพิ่นเมตตาน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ เป็นอีกหนึ่งพลังความรักที่มีต่อน้องอ๊ะอาย สกุณาพร สาวคำพลอย
FC ก็ว่ามาเสียงใสแท้อีหล่า เพิ่งเคยฟังครั้งแรกเพราะว่าเพิ่นบ่เคยแบบว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าเพิ่นไม่ได้เป็น FC น้องแล้วมาดู เพราะว่าเนี่ย ซ้อแอนแชร์มา อย่างนี้นะคะ เสียงใสเสียงดีมาก แล้วทีนี้อีกบุคคลท่านหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นที่พูดถึงกันอย่างเยอะมากก็คือพี่ยุ้ย อุ้ย พี่นิลุย
นิลุย
ยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์นั่นเอง
ค่ะ
ก็ได้ออกมาแชร์เพลงให้อ๊ะอาย สกุณาพรเหมือนกัน บอกว่าเก่งมากเลยลูก เนี่ยค่ะ พี่น้องคะ แล้วทีนี้แฟนคลับทางบ้านแสงทองท็อปไลน์
ค่ะ
แสงทองท็อปไลน์ก็ได้ออกมาแบบว่า มาแบบมาเว้าถึงอีหล่า
ค่ะ
เดี๋ยวป้าสิซอยปั่นวิว ป้าสิซอยเบิ่ง ป้าสิซอยแบบซัพพอร์ตอีหล่าเด้อเนี่ย
ค่ะ
ทางบ้านแต่ละบ้านที่เพิ่นแชร์ออกไป
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งพลังที่บัดนี้เข้ามาสมทบกันพี่น้อง ทางบ้านของแม่แพ้วนะคะ ของผู้จัดการยุ้ยเพิ่นก็เข้ามาซอยกันสนับสนุนอีหล่าไปอีกแรงหนึ่ง นี่คือความ นี่แหละเพิ่นเอิ้นบุญวาสนา สาวคำพลอย
แม่นบ่ค่ะ
น้องอ๊ะอายนี่เป็นคนมีบุญวาสนา ก็บอกแล้ว ไผๆ แม่ๆ หรือว่าแฟนคลับ FC ศิลปินหลายๆ ท่าน ก็เข้ามาให้การสนับสนุนต่อกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรแบบนี้ สาวคำพลอย
แม่น โอ้โห
เก่งแฮง
แล้วคนว่าม่วนๆ จ้า เปิดฟังซุมื้อเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตาม คณะไหนก็ตาม พากันแชร์ออกไปให้น้อง พี่น้องเนี่ย ได้มาเห็นเนี่ย ซีเกมระเบียบวาทะศิลป์ก็มาแชร์ให้น้อง พี่เบนซ์ ศุภชัยก็ได้มาแชร์เยอะมาก พี่น้องคะ ลางคนก็ว่าเนี่ย เผลอเข้าไปฟังแป๊บเดียวก็มักแล้ว ก็แบบออนซอนในน้ำเสียงแล้ว
แล้วเรื่องนี้สาวคำพลอยบอกเลยว่าอาจารย์สวัสดิ์ สารคามเพิ่นเว้าตั้งแต่มื้อที่เขาอัดเพลงทีแรกว่า เป็นเพลงที่เด็กน้อยบ่สามารถสิอัดสิร้องได้ง่ายๆ
แม่น
เพราะว่าเป็นเพลงหมอลำที่อัดที่แบบ ร้องได้ยากอะ แต่อ๊ะอาย สกุณาพรคือสามารถเฮ็ดได้ แล้วอาจารย์สวัสดิ์ สารคามเพิ่นก็ย้องมาตั้งแต่มื้อแรกแล้วว่า อ๊ะอาย สกุณาพรคือเก่งมาก สุดยอด แล้วเด็กคนนี้ต้องดังแน่นอน เพิ่นเว้าแต่มื้ออัดเลย
แม่น
เจ้าจำได้บ่นั่นล่ะ
จำได้
ค่ะ
แล้วคือแบบเพิ่นก็เป็นเหมือนกับเป็นบุคคลที่ยังไงล่ะ
เป็นคนส่องสอด เป็นคนที่เคยผ่านเรื่องนี้มา
เพิ่นอยู่ในวงการ
เพิ่นอยู่ตรงนี้มา แม่น เพิ่นเลยรู้ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักและก็เรื่องราวที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วพูดถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เฮ็ดได้มาถึงจุดนี้ ทำให้แบบบ่ว่าสิเป็นย่าเนาะ เป็นย่า เป็นพ่อ เป็นปู่ แล้วก็มารวมมาถึงครอบครัวเสียงวิหคนะคะ ซึ่งมีย่าหอย มื้อวานยายสิทธิ์เข้าไปเห็นพ่อจ๋าเพิ่นเว้าถึงลูกสาวเพิ่นว่า เฮ้ย ผู้น้อยๆ ซะมาเก่งคักแท้ เพิ่นว่า มึงแหน่ อันฮ่อนเสียงก็เป็นอีหยังเพิ่นเว้าเพิ่นนั่งเว้าถึงลูกสาวเพิ่นเป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะ
แม่น ค่ะ
นั่งแคร์ นั่งเชียร์ลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
บอกได้เลยว่าอ๊ะอาย สกุณาพร สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง
และก็เรื่องเล่น MV เนาะสีหน้าสีตานี่พี่น้องคะ
ค่ะ
เล่นหูเล่นตาเก่ง
แม่น แฮง แววตาเพิ่นยังเป็นคนตาสวย
แม่น บอสนุบอกว่า เอ้า บ่ได้บอกได้นี่คือเฮ็ดเป็น ว่าซั่นพี่น้อง
ค่ะ
ถือว่าความสามารถ
เพิ่นเอิ้นไหวพริบ
ไหวพริบ
ความสามารถในโต ไหวพริบในโตของอ๊ะอาย สกุณาพร ซึ่งยายสิทธิ์เองก็เว้าทุกคลิปว่าอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นคนที่มีความสามารถพลิกแพลงสถานการณ์
แม่น
เบื้องหน้าด้วยตนเองได้ โดยที่บ่มีผู้ใดได้บอกพี่น้องคะ แก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างบ่มีผู้ใดได้บอกค่ะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็น
ถือว่าสุดยอดเนาะ
บ่ว่าสิเป็นบท บ่ว่าสิเป็นฉากที่แกล้งย่าเพิ่น บางเทื่อย่านุเพิ่นไปก็บ่เป็นพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเฮาหลายๆ คนก็เห็น ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เฮาก็ได้เอาความน่ารักของป้าแอนกับพี่ๆ ศิลปิน บ่ว่าสิเป็นป้ายุ้ยหรือไผก็ซ่างที่เข้ามาซอยสนับสนุน ซอยแชร์ ซอยเชียร์ให้อ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะ
แม่น
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ไปก่อนค่ะ